วันนี้นะคะอาหารที่เราจะมาทานนะคะก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับช็อกโกแลตนะคะก็จะใช้ช็อกโกแลตนะคะเป็นเมนูหลักแล้วก็จะมาเสิร์ฟพร้อมกับอาอาหารนะคะเป็นอร่อยมากค่ะ
มาเดี๋ยวพี่เอาไปก่อน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จะได้เอาใหม่
ได้เลยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
เดี๋ยวพี่เอกไปหา
จานแรกเป็นอะไรครับ
จานแรกชื่อว่าอะไรนะคะจานนี้สลัดอกเป็ดซอสช็อกโกแลตส้ม อร่อยมากค่ะ
ใช่
อร่อยอร่อยอร่อยจริงเลยค่ะอันนี้
แล้ว โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากันได้เพราะว่ามันมีเป็ดกับช็อกโกแลต
ใช่ช็อกโกแลตกับส้มมันไปกันได้ไงแล้วปกติ
อืม ใช่ใช่
อกเป็ดชอบทานกับซอสส้มใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอร่อยมาก
อืม
อร่อย
ลองอ้ามอืม ทานเลย มันใหญ่ไปไหมน้องมันใหญ่ไปใช่ไหม
อืม
กินแล้วมันเป็นยังไง
อืม น่ากินมากเลย
น่ากินไหม
ขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะ
โหกินแบบ
เป็น ซี่โครงนะคะอันนี้เป็นซี่โครงหมูแล้วก็ใช่ลมควันแล้วก็อบซอสช็อกโกแลต
ซี่โครงหมู
ช็อกโกแลตบาร์บีคิวแต่ว่ามีความเป็นช็อกโกแลตด้วยก็คือช็อกโกแลตเมื่อกี้ที่น้องขนุนเห็นพี่เอกกำลัง
โอ้โห น่ากินมาก
refining นั่นแหละพี่ก็ตักมาจากในหม้อนั่นแหละค่ะ
อืม น่ากินมาก
ตอนร้านอีชู
ใช่ได้
น้ำไหมน้องมันเข้ากับซอสไหมมันเข้ากับช็อกโกแลตไหม
อืมอร่อยมากอร่อยมากค่ะ เข้ามากเลยค่ะ
จริงว่า
ซี่โครงนุ่มมาก
จริงเหรอ
อร่อย
ไม่ใช่แล้วมันเข้ากับช็อกโกแลตไหม
เข้ามากค่ะ
พี่เอ๋ลองทำให้มันแบบว่าให้ช็อกโกแลตมันมาอยู่ในซอสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อุ้ยเข้ามาก ก็เมนูเมื่อกี้เนี่ยค่ะจะเป็นเมนูซี่โครงซี่โครงหมูนะคะแล้วก็เป็นซอสช็อกโกแลตจะบอกว่ามันมันแบบ เฮ้ยมันเกินคาดนะเพราะว่ารสชาติคืออร่อยมาก ด้วยความที่ซี่โครงอะค่ะนุ่มแล้วก็เป็นซี่โครงซอสบาร์บีคิวแล้วก็นุ่มมากคือแบบละลายในปากละลายแบบคืออร่อยมากเลยนะคะแล้วก็คือกินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกขัดใจเลยอะแล้วเข้ากับซอสช็อกโกแลตมากอย่างที่เราบอกนะคะวันนี้เมนูที่เรากินอะจะเป็นเมนูที่ทำมาจากช็อกโกแลตทั้งหมดเลยนะคะเป็นเมนูจากเมล็ดโกโก้นะคะที่เอาไปปั่น เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปให้ดูว่าอ่าคลิป ที่เป็นแบบเมล็ดโกโก้นะคะปั่นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะจนได้น้ำโกโก้อย่างนั้นนะคะแล้วก็จะตักจากในนั้นอะเทลงมาในเมนูอาหารที่เราจะทานวันนี้นะคะจะบอกว่ามัน เมนูเนี้ยคืออร่อยแล้วก็คือมันไม่หนักแล้วก็ไม่เบาเกินไปคือสามารถทานได้ได้ต่ออร่อยมากจะบอกว่าอร่อยมากไม่น่าเชื่อว่า อ่าซี่โครงหมูกับช็อกโกแลตอะจะเข้ากัน
ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ในของหวานปิดท้ายนะคะ อยู่ในคอร์สของช็อกโกแลตโอมากาเสะหรือช็อกโกแลต
อืม
tasting เนี่ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลต
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ refining อยู่ในหม้อช็อกโกแลตอะค่ะ แล้วก็มาทำเป็นซอสช็อกโกแลต
อืม
เสิร์ฟกับ อ่า เป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับผลไม้อะค่ะ อันนี้ก็ลองทานดูนะคะ
อืม
มันเป็นช็อกโกแลต craft อะค่ะที่เรามาทำซอสราดค่อนข้างใส่ใจ
อืมอร่อยมาก
เรื่องเค้กว่ามันต้องนุ่มเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสไตล์ของพี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ใส่สารอะไรด้วย
ปกติ ค่ะปกติมันจะแข็ง แบบเนี้ยที่หนูไปเจอมันจะออกค่อนข้างแข็งแล้วก็มันไม่นุ่มแบบเนี้ยค่ะนี่คือนุ่มแล้วก็ฉ่ำอร่อยมากค่ะมัน อืม อร่อยอ่ะ โอ้ยไปผมก่อน โซนที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะจะเป็นโซนฝรั่งเศสนะคะที่เพิ่งทำเสร็จสดๆใหม่ๆร้อนๆ วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมติดตามเพจ Hazel Eye อย่าลืมติดตาม YouTube อย่าลืมติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะไปกินไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ